สำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ วันนี้ผมมาสรุป 5 กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่ยัง work อยู่สำหรับปี 2024 ข้อมูลนี้อาจจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องในปี 2024 นี่ครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่ออนันต์สมสะอาด งานของผมคือผมช่วยธุรกิจ SME ให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ผมเป็นบริษัท Digital Marketing Agency ช่วยทำการตลาดให้กับธุรกิจไทยครับ และยังเป็นอาจารย์สอนการยิง ad ให้กับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ที่เขาจริงจังนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ 5 กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่ผมคิดว่ามันยัง work อยู่ และอยากจะแนะนำให้คุณนำไปใช้สำหรับการทำการตลาดออนไลน์ในปี 2024 ลองมาเริ่มกันเลยครับ กลยุทธ์ข้อที่ 1 การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าปี 2024 อัลกอริทึมจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แต่การทำให้คนรู้จักและก็เชื่อถือในธุรกิจของคุณเนี่ยยังเป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นที่ต้องทำเพื่อเป็นใบเบิกทางไปสู่กลยุทธ์การตลาดตัวอื่นๆ ที่จะส่งไปหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ ดังนั้นในปี 2024 ผมแนะนำว่าให้คุณสร้างตัวตนธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง แท็กติกที่ผมใช้และอยากจะแนะนำคุณนะครับ คุณสามารถใช้ได้ก็คือ ถ้าคุณเป็นธุรกิจบริการเนี่ยการแสดงความเชี่ยวชาญในเรื่องเฉพาะทางที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า คือแนวทางที่คุณควรจะสร้างตัวตน แต่ถ้าของคุณเป็นสินค้านะครับ ก็ขอให้คุณนำเสนอวิธีแก้ปัญหาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะพบนะครับ แสดงให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าของคุณเนี่ยช่วยลูกค้าได้แก้ปัญหาประหยัดเงินประหยัดเวลา หรือจะทำให้ชีวิตลูกค้าดีขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นคอนเทนต์ในมุมนี้คือสิ่งที่คุณควรจะเน้นในปี 2024 ครับ กลยุทธ์ข้อที่ 2 นะครับ ใช้วิดีโอเป็นสื่อหลักในการสร้างเนื้อหา แล้วก็สื่อสารกับลูกค้าของคุณ วิดีโอยังเป็นรูปแบบคอนเทนต์ที่ทรงประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ ในการที่จะดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ชม ผมมั่นใจว่าวิดีโอยังเป็นคอนเทนต์หลักในปี 2024 การสร้างวิดีโอที่มีคุณภาพมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย จะช่วยทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือ และก็สร้างตัวตนธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง แท็กติกที่ผมแนะนำเกี่ยวกับการคอนเทนต์วิดีโอนะครับ ให้คุณใช้วิดีโอสั้นแนวตั้งบนแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็ Facebook Reels เพื่อสร้างการเข้าถึงการรับรู้ในคนจำนวนมากๆ และใช้วิดีโอตัวยาวแบบแนวนอนบน YouTube ครับ เพื่อสร้างความเชี่ยวชาญ ความสามารถในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้า หรือพูดง่ายๆก็คือวิดีโอตัวสั้นเอาไว้บุก วิดีโอตัวยาวเอาไว้ปิดการขายครับ กลยุทธ์ข้อที่ 3 นะครับ การมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง และก็การทำคอนเทนต์ SEO ยังเป็นกลยุทธ์ที่ work อยู่ครับ และมีความสำคัญในปี 2024 เหตุผลก็เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าแพลตฟอร์มต่างๆ มีการปรับอัลกอริทึมทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เพื่อลดความเสี่ยงที่คุณต้องไปพึ่งแพลตฟอร์มเหล่านั้น การมีเว็บไซต์ธุรกิจของตัวเองจะลดความเสี่ยงได้ครับ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณมี Facebook จำกัดการเข้าถึงมากๆเนี่ยคุณอยากจะย้ายค่ายไปยิง ad บน Google คุณก็ยังสามารถทำได้โดยการใช้เว็บไซต์ธุรกิจของคุณไปยิง ad บน Google หรือบน TikTok ก็ยังทำได้อยู่นะครับ ดังนั้นการมีเว็บไซต์ธุรกิจของตัวเองทำให้คุณมีทางเลือกมากขึ้นในการทำการตลาดออนไลน์ครับ นอกจากนั้นผมแนะนำให้คุณค่อยๆทำ SEO SEO ย่อมาจาก Search Engine Optimization ในมุมของผมนะครับ SEO ไม่เพียงแค่เป็นวิธีสำหรับการปรับปรุงเว็บไซต์ของคุณเพื่อให้ติดอยู่อันดับบนๆของ Google Search เท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นแนวทางให้คุณได้คิดได้ปรับปรุงคอนเทนต์ของคุณบนเว็บไซต์ โดยการใช้คำหลักที่เหมาะสม หัวข้อที่น่าสนใจ แล้วก็เขียนคอนเทนต์ที่ชัดเจน ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าได้ข้อมูลตามที่เขาต้องการที่เขาพิมพ์ค้นหาเข้ามา และส่งผลให้คุณสามารถปิดการขายลูกค้าได้บนเว็บไซต์ในที่สุดนั่นเองครับ กลยุทธ์ข้อที่ 4 การใช้ LINE OA เป็นช่องทางสื่อสารหลักยัง work อยู่ครับ และอาจจะช่วยให้คุณเพิ่มยอดขายในปี 2024 ไม่ว่าคนไทยจะหนีไปเล่น TikTok กันเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าจะแชทคุยกันเนี่ยคนไทยก็ยังใช้ LINE อยู่เป็นช่องทางหลักครับ ดังนั้นการสร้าง LINE OA ให้เป็นช่องทางหลักในการติดต่อธุรกิจออนไลน์ของคุณเนี่ยยังเป็นกลยุทธ์ที่ work อยู่ในปี 2024 เพราะยังไม่มีแพลตฟอร์มแชทอันไหนที่จะมาสู้แล้วก็แทนที่ LINE ได้นะครับ ถามว่าแล้ว Facebook Messenger มันไม่ดีเหรอคำตอบนะครับ ผมคิดว่า Facebook Messenger ก็ดีเหมือนกัน LINE นั่นแหละครับ แต่เพราะว่าเขาอยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และผมก็มองว่ามันเป็นความเสี่ยงตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเพจ Facebook ของคุณโดนปิด หรือบัญชี Facebook ของส่วนตัวของคุณเนี่ยโดนมีปัญหาเข้ามาเนี่ยก็จะกระทบถึงการแชทกับลูกค้าของคุณบน Facebook Messenger ซึ่งถ้าเทียบกับ LINE OA เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาความเสี่ยงเรื่องนี้ครับ แท็กติกที่ผมแนะนำให้คุณลองกลับไปทำในการใช้ LINE OA ของคุณนะครับ ให้คุณตั้งเป้าหมายที่จะบ่มเพาะลูกค้าใน LINE OA ของคุณ เป้าหมายการทำการตลาดออนไลน์ใน LINE OA จะไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆ เราจะไม่ได้เน้น hard sell แต่เราจะเน้นการบ่มเพาะให้สาระประโยชน์ หาวิธีให้ลูกค้าเปิดดู LINE ของเราอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่จะบล็อก LINE ของเราหรือก็ไม่เปิดดูเลย คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าลูกค้าใน LINE OA เนี่ยคือลูกค้าเก่าที่เคยซื้อสินค้ากับคุณ หรืออาจจะเป็นลูกค้าที่เคยสนใจสินค้าแอดไลน์มาสอบถาม แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้า เราจะบ่มเพาะเขาด้วยคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้เขาเปิดดูเราบ่อยๆ และค่อยๆ แทรกด้วยคอนเทนต์ที่เป็นการขายบางครั้ง ดังนั้นคอนเทนต์ใน LINE อาจจะเป็น Tip trick ที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้า ข้อมูล on sale ที่น่าสนใจ เช่นโค้ดส่วนลด Shopee Lazada ในที่ต่างๆ หรืออาจจะเป็นเอกสารดาวน์โหลดฟรีในเรื่องต่างๆ วิดีโอ YouTube ที่น่าสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของลูกค้า การสรุปเนื้อหาหนังสือที่น่าอ่าน แนวทางคอนเทนต์แบบนี้คือสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าในไลน์ของคุณ เปิดอ่านข้อความที่คุณส่งมามากขึ้นเรื่อยๆครับ กลยุทธ์ข้อที่ 5 พัฒนาการทำ Online Marketing ของคุณ โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า Generative AI เข้ามาช่วยงาน การใช้ AI เข้ามาช่วยในการคิดคอนเทนต์เขียนแคปชั่นที่ดึงดูดความสนใจ เขียนสคริปต์สำหรับการทำวิดีโอเหมือนตัวนี้เลยนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้คุณสามารถที่จะสร้างงานได้เร็วมากขึ้น แล้วก็จะดีกว่าคู่แข่งด้วย เพราะคุณสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้หลากหลายเวอร์ชันในเวลาอันสั้น ในปัจจุบันมี AI หลายตัวให้คุณเลือกใช้นะครับ มีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรี ผมแนะนำแบบฟรีให้คุณกลับไปลองใช้ดูนะครับ เช่น ChatGPT Bing AI Chat ของ Microsoft นะครับ แล้วก็ Bard AI ของ Google ผมใช้ AI เหล่านี้แหละฮะในการหาหัวข้อการทำวิดีโอของผม คิดชื่อวิดีโอ และเขียนสคริปต์เป็นภาษาไทยด้วย มันช่วยผมเนี่ยประหยัดเวลาและสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้จำนวนมาก ๆ ในเวลาอันสั้น ลองนำไปใช้ดูครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม สิ่งที่ผมเล่าให้คุณฟังคือ 5 กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่ผมคิดว่ามันยัง work อยู่ในปี 2024 ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ